วัดบ้านไร่โคกสูง <laughs> ข้างหลังฝนนะนะ วัดบ้านไร่โคกสูง
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาสองร้อยเมตร เข้าเวพานำมันอยู่ในหมู่บ้านนี่ สลิเอ้ย สูจะพา เฮามาอยู่ในหมู่บ้านทำไมเนี่ยสูไม่วิ่งเส้นถนนเส้นนอกไปเลย
เลี้ยวขวา
ไหน แล้วตรงนี้เหรอ ฮะ ใช่ไหม
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
อืม น่าถึงแล้วเนี่ยวังเณรเนี่ย อืมฝน อ่าแถวนี้ ทุ่งนาข้าวรวง ถึงยังเนี่ย วังเณร น้องโบร
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
โอเคเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
โอเค น่าจะถึงแล้วแหละ วังเณร ทางเลี้ยวน้ำตกวังเณร มอเตอร์ไซค์จอดไหนนี่ ที่จอดมอเตอร์ไซค์ อ๋อ จอดมอเตอร์ไซค์ นี่จอดตรงนี้เลย โอเคถึงแล้วครับ น้ำตกวังเณรตำบลมะเกลือเก่า
OOD HAPPY
ครับผมตอนนี้เราได้มาถึงน้ำตกวังเณร
น้ำตกวังเณร สูงเนิน โคราชนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับผม อ่า รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้ ชมบรรยากาศ การเล่นน้ำตกของคนโคราช อากาศมันร้อนแบบนี้ ก็มาเล่นน้ำตกกัน ได้ โอ้ บรรยากาศกันสนุกสนานดูเสียงเพลงฟังเสียงเพลงก็รู้แล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ อืม น้ำน้ำขึ้นกัน ตรงนี้จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็เป็นโซนที่เขามาเล่นน้ำกัน อากาศร้อนมากวันนี้ เลยออกมาพักผ่อนกันอย่างเยอะ แต่น้ำแรงนะครับผม ผมว่าน้ำแรง บรรยากาศก็ คลายร้อนกันน่าดู ดูต้นน้ำทางนู้น จะเป็น น้ำไหล ซ้ายขวาก็ มีร้านอาหาร กัน เยอะแยะ โอ้เชื่ออุ้ยโทษครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมนะครับ ของกินก็ขายกันอย่างเยอะ มีของกินมีของอะไร เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศ หาน้ำตกกัน ผมว่าคึกคืนกันนะ คืนกันอยู่ บรรยากาศสดชื่น พักผ่อน เดี๋ยวเราขอหามุมถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่ง เนี่ยมุมนี้ถ่ายรูป โอเคครับ โอ้น้ำ คนเล่นกันเยอะนะครับผม น้ำแรงนะครับผมบรรยากาศก็โอเคเลย เป็นที่สถานที่พักผ่อน ดีเลยครับผม เดี๋ยวเราทางนู้นไปได้อีกไหม ก็ส่วนมากจะเป็น ก็นั่งชมวิวนั่งกิน กัน ฝั่งนู้นก็ น่าจะมีทางเข้ามาจากทางนู้นเข้ามา ก็โอเคครับประมาณนี้นะครับผมน้ำตกวังเณร โอเคครับ บรรยากาศน้ำตกวังเณร แต่ข้างในทางนู้นน่าจะเดินไปไม่ได้แล้วนะ ร้านค้าขายของก็ ค้าขายกันอย่างดี ตรงนี้ถ้าเดินไปก็ต้องผ่านร้านอาหารใช่ไหม เดี๋ยวลองลองไปดูข้างในข้างล่างสักหน่อยหนึ่งดิ โอ้ทางนี้เดินไปไม่ได้นะ ก็เป็นโซนนั่งกินกัน แต่ภาพตรงนี้ก็สวยนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งกลับรอกินก่อนอย่าเพิ่งกลับแล้วรอกินต้มก่อนเด้อ
ร้านอาหารเยอะครับผม ถ้าเกิดใครมานี่ก็ไม่ต้องนำอาหารมาเด้อพี่น้อง สามารถนำ สามารถมา หาซื้อแถวนี้ได้ บรรยากาศวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ที่เรามานี่คือวันอาทิตย์ บรรยากาศคนเยอะ เยอะน่าดูอ่ะเดี๋ยวเรา แพนบรรยากาศให้ดูอีกสักรอบนะครับผม <laughs> มีการเล่นกล้องด้วย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเคครับ เดี๋ยวไปบรรยากาศ ดูอีกสักหน่อยหนึ่ง โอเค โอเคครับผม ไป บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมน้ำตกวังเณร โอเคครับผม คลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่อยู่กับช่อง OOD Happy น้ำตกวังเณร มันเป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับ คนก็จะเยอะนิดหนึ่ง เราก็ พานำมาชม โอ้รถทยอยเข้ามากันเยอะเลย โอเค โอเคครับผม
OOD Happy.
เลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
โอ้จักรยาน โอ้โห อันตรายนะนี่ อันตรายนะนี่ ขอแซงก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับแซงก่อน
โปรดติดตาม อี พี เจ็ดสิบเจ็ด ปราสาทหินเมืองสูงเนินตอนต่อไป
ฝุ่นคลุ้งเลย
นะครับ
<laughs> ฝุ่นคลุ้งเลย อ่าคือถนนดำแล้วจ้ะ ไม่มีฝุ่นแล้วจ้ะทีนี้มีแต่หลุม หลุมเต็มไปหมด เออ โอเค